สบายดีพี่น้องสุขูสุข้อนมาดิก็มากินตำสมมะขามเนาะมาลองสิมบุ่งเด้อไอ้ยแสบอ่ะตำสมมะขามสมแล้วพี่น้อง,นะองนะมมยู่นีเนาะตำสมมะขามเราอยากไม่หตติ้วตบพี่น้องอมะขา,ามสม ข้ามสมข้ามสมพี่นะสมข้ามอื้มับโต๊ะไปเลยกินจอยเนาะข้ามสมข้าม 嗯，好。Okay.